สวัสดีครับ ผม Naroot ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมนะฮะที่ทำออกมาในลักษณะนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีทำคลิปอยู่บ้าง แต่ว่าจะเป็นคลิปสั้นนะครับ ลงใน IG ลงใน TikTok พอทำมาสักประมาณ 2-3 ปีเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปที่ยาวขึ้น เล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปมากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำช่องนี้ขึ้นมา แนะนำตัวสักเล็กน้อยนะครับ ผมมาทำแบรนด์ชื่อ Flow Furniture นะครับ เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์สัญชาติไทยนะฮะทำมาประมาณ 12 ปีแล้ว ซึ่งจริงๆแบรนด์นี้เป็นธุรกิจครอบครัวนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยบ้านผมทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์มาก่อนทำมาประมาณ 30 ปี ผมก็จบ สถาปัตย์นะครับ แล้วก็ กลับมาช่วยงานที่บ้านเอาไอเดียมาต่อยอดธุรกิจที่บ้านจนกลายมาเป็นแบรนด์ ส่วนตัวผมเองเนี่ยรับหน้าที่ทั้งออกแบบนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของการทำธุรกิจด้วย ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งดีไซน์แล้วก็ฝั่ง business พอเราทำมาประมาณ 12 ปีเนี่ยครับ ผมก็รู้สึกว่าเราอยากจะ แบ่งปันเรื่องราวนะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความผิดพลาด หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าเราเจอมา เราคิดว่า คนอื่นที่ได้มาดูเนี่ยน่าจะ เป็นประโยชน์นะฮะ เรื่องที่อยากจะมาเล่านะครับสำหรับคลิปแรกเนี่ยก็คือผมได้มีโอกาสไปงานเทศกาลหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ชื่อ The Supreme Craftsmanship of Hans J. Wegner ครับ ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะครับ แต่ว่าจัดสั้นมากๆ แค่ 2 เดือนเท่านั้นเอง พอผมเห็นรูปเทศกาลใน IG เนี่ยถึงกับต้องรีบจองตั๋วเพื่อบินไปเลย เพราะว่ามันกลางเดือนมกรามันก็หมดแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ผมจองตั๋วเนี่ยมันก็คือปลายธันวาแล้วนะฮะก็เลยรีบไปสุดๆ เพราะว่างานนี้มันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็เป็นงานที่ละเอียดมากๆนะครับ ต้องบอกว่า Hans Wegner เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ดีไซเนอร์ที่ผมชอบมากๆนะครับ เขาเป็นคนเดนมาร์กนะ ก็มีผลงานที่เป็นงานออกแบบเก้าอี้ที่เป็นระดับ iconic เนี่ยมากมายหลายชิ้นนะครับ อย่างที่คนรู้จักกันก็อย่างเจ้า Wishbone Chair เนอะหรือว่าชื่อเล่นว่า Y Chair หรือว่า Round Chair ที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นคนนั่งนะครับ แล้วก็มีรูป ที่ทางแบรนด์เนี่ยก็ใช้โปรโมทมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งที่เป็น คล้ายๆว่าเป็น iconic ของยุคนั้นเลย ยุค Mid Century นะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายคนในยุคนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นชาลส์ อีมส์นะครับ เป็นฟินจูนะครับ เป็นบอกมอร์เกนเซน ต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอด้านในนะครับ ผมเลยถ่ายได้แต่รูปมา คืองานนี้มันแบ่งเป็น 4 โซน โซนแรกก็คือโซนที่เขาเล่าเรื่องราวผลงานของเวกเนอร์เนี่ยตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะฮะ มีเก้าอี้ตัวแรกมาให้ดู มี ไทม์ไลน์มาให้ดูว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ทำดีไซน์ตัวไหนช่วงเวลาไหนนะครับ มีเก้าอี้ตัวจริงนะฮะ ตัวแรกตัวที่ 2 ตัว3เนี่ยมาให้ดูเลย แล้วก็มี mock-up ตัวเล็กๆนะครับที่เป็น scale model นะไซส์1:5 มาให้ดูด้วย พอเดินไปที่ห้องที่2เนี่ยเราก็จะเจอว่าเขาจะเอาเก้าอี้ตัวจริงเนี่ยมาถอดให้ดูเป็นชิ้นๆเลยนะฮะ คือให้เราดู ข้างในเก้าอี้กันไปเลยว่ามันประกอบกันยังไงนะฮะ มันมีจอยตรงไหน มันต่อไม้กันยังไง มันใช้ไม้หนาบางขนาดไหน คือมันไม่ค่อยมีโรงงานไหนหรือมีดีไซเนอร์คนไหนเนี่ยที่จะมาเปิดเผยให้ดูกันขนาดนี้นะครับ ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการทำเก้าอี้ ที่มากไปกว่านั้นก็คือในงานเนี่ยเขาเอา technical drawing นะครับขนาด1:1เนาะก็คือเป็นแบบผลิตที่โรงงานเอาไว้ใช้ผลิตเนี่ย มาโชว์ให้ดูเลยนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่ทำกันนะเพราะว่ามันเป็นความลับของโรงงาน ถึงแม้ว่าเขาจะลบ dimension หรือว่าตัวเลขระยะออกไปบ้างเนี่ย แต่แบบทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่ดีนะฮะ ซึ่งผมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้กะจะไปก๊อปอะไรนะผมอยากไปดูว่าผลงานของไอดอลที่ผมชอบเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง มันมีรายละเอียดยังไง แต่พอผมได้ไปยืนดู drawing ของ Hans Wegner เนี่ยผมก็รู้เลยว่า เออเนี่ยระดับ master เนี่ยระดับดีไซเนอร์ที่ผลงานค้างฟ้าแบบเนี้ยเขาทำงานละเอียดกันแบบเนี้ยคือ drawing เขาสวยมากๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า drawing เนี่ย technical drawing เนี่ยเป็นงานที่ดีไซเนอร์หรือนักเรียนออกแบบเนี่ยเบื่อที่จะทำนะเพราะว่าตอนที่สนุกมันคือตอนออกแบบเนาะตอนที่เราวาดรูปตอนที่เราคิดเรื่องฟังก์ชันตอนที่เราลองทำ mock up การทำ drawing เนี่ยมันคือการสื่อสารว่าแบบของเราเนี่ยจะมีระยะเท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่เพื่อส่งให้ช่างในการผลิตนะฮะซึ่งบางทีมันก็จะเป็นขั้นตอนที่เราเบื่อเหมือนเราต้องนั่งอยู่หน้าคอมหรือว่านั่งอยู่หน้ากระดาษแล้วก็เขียนไซส์ต่างๆว่าไซส์มันสูงยาวเท่าไหร่ drawing ของ Hans Wegner เนี่ยมันเป็นเหมือนกับศิลปะครับเหมือนเป็นงานกราฟิกที่เขาเอาแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมาเรียงให้ดูว่าด้านหน้าเป็นยังไง ด้านซ้ายเป็นยังไง แล้วผ่า section ของ detail ต่างๆ ให้เราดูนะคือผมว่ามันสวยมากๆ มันเหมือนเป็นงาน art ในตัวมันเองเลย ก็ไม่แปลกใจนะครับที่ ผลงานเก้าอี้เขาจะออกมาสวยขนาดนี้นะเพราะว่าแบบแค่ในแบบมันก็สวยมากๆอยู่แล้ว พอเดินห้องถัดไปเนี่ย ก็ยังรู้สึกว้าวอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาเอาเก้าอี้แต่ละตัวเนี่ยมา display ในห้องมืดนะครับแล้วเอาไฟส่องลงมาที่เก้าอี้เลย คือ การเอาไฟส่องลงมาแบบนี้ถ้างานไม่เนี้ยบจริงเนี่ยงานโดยเฉพาะงานไม้นะมันจะเห็นรอยขัด มันจะเห็นรอยตัดไม้ที่ไม่เนี้ยบนะครับ รอยลบมุมที่ไม่เนี้ยบ แต่ผมต้องบอกเลยว่าผมไปยืนดูใกล้ๆของเฟอร์นิเจอร์ทุกตัวเนี่ยมันเนี้ยบจริงๆ <laughs> คือเนี้ยบกริบเลย ขนาดเอาไฟส่องให้มันเห็นเงาขนาดนี้พวกเส้นขัดเฉียงต่างๆนะครับ การลบมุมต่างๆเนี่ยทำได้เนี้ยบมากๆ มากไปกว่านั้นคือ มันมี drawing แปะอยู่ข้างหลังนะผมก็ไปเดินเช็คก็แบบโอ้โห มันทำ drawing ตรงตามแบบไหมหรือแบบตรงที่ทำผลิตเนี่ยตรงกับ drawing ไหม ซึ่งก็พบว่าพอดูคร่าวๆแล้วเนี่ยตรงเกือบหมดนะฮะซึ่ง Amazing มากๆ คือจริงๆมันต้องเท่าอยู่แล้วนะ แต่ว่า ผมไม่นึกว่าเขาจะทำเป๊ะ ระดับนี้นะครับสำหรับผลงานของ Wegner พอเดินไปที่ห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมผลงานคอลเลกชันทั้งหมดเลยของ Wegner นะผมว่ามีเป็นหลายร้อยตัว ตั้งแต่ตัวแรกที่เขาทำจนถึงตัวสุดท้ายนะครับให้เราดูตัวเป็นๆเลยนะ แล้วก็มีหลาย variation มีหลาย color มีหลาย material ให้เราดูนะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นงานของ Wegner ทีเดียวในที่เดียวแบบนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาทำให้หลายแบรนด์ แล้วก็ มันไม่ค่อยจะมีใครที่จะมีผลงานของ Wegner เยอะขนาดนี้ ต้องบอกก่อนว่างานนี้ มันเป็นของสะสมของนักสะสมชาวญี่ปุ่นนะชื่อคุณโอดะ ซึ่งเขาเก็บงานของ Wegner เอาไว้เยอะมากๆ แล้วส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ได้พบเจอกับคุณ Wegner หลายรอบนะแล้วก็ทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลของคุณ Wegner ด้วยนะครับ ทำดีจนคุณ Wegner เขามอบ drawing 1ต่อ1มาให้เลยนะฮะที่โชว์อยู่ในงานนี้ก็เป็น drawing ที่คุณ Wegner เนี่ยมอบให้คุณโอดะโดยตรงนะฮะ ซึ่งก็ รู้สึกดีมากๆเนาะที่เขาเอามาแชร์ให้กับบุคคลทั่วไปอย่างเราเนี่ยได้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากๆ ผลงานของ Hans Wegner ครับจริงๆหลายๆตัวเนี่ยถูกออกแบบไว้ตั้งแต่ประมาณปี 1950 นะถ้านับจนถึงวันนี้ก็ประมาณ 70 กว่าปีแล้ว หลายๆตัวยังดูเหมือน ยังดูใหม่ ยังดู modern ยังดูสวยงาม ยังสามารถวางในบ้านได้อย่าง กลมกลืนนะฮะ แล้วก็มาแสดงให้เห็นว่าตอนออกแบบเนี่ยเขาคิดเรื่องของการทำให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยอยู่ได้นานนะครับทั้งทนทานด้วยฟังก์ชันใช้ได้ด้วย แต่ว่ารูปลักษณ์ของมันเองก็สามารถที่จะอยู่ข้ามกาลเวลาได้ คือไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เนาะ ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากแล้วผมใช้เรื่องนี้เป็นบทเรียนในการออกแบบมาโดยตลอด ก็คือการทำให้มัน timeless นะครับคือเราเองก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าของเรามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ความพยายามในการทำให้มันสามารถที่จะใช้งานได้นานนะครับ ฟอร์มที่มีความเรียบง่ายลดทอนจนเหลือแต่จุดที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้มันอยู่ข้ามกาลเวลาได้ หรือว่าใช้งานได้นานขึ้น เข้ากับสไตล์ที่หลากหลายได้มากขึ้นครับ ก็ถือเป็นทริปที่สั้นนะครับ แต่ว่าให้แรงบันดาลใจผมเยอะมาก เพราะว่าต้องบอกว่าปี 2025 เนี่ยเป็นปีที่ยากมากๆนะครับสำหรับคนที่ทำโรงงานเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ทำโรงงานผลิตเนี่ย ก็คงจะเข้าใจว่าปีนี้มันยากจริง ๆ แล้วเราเองก็เหมือนสูญเสียกำลังใจในการทำงานไประหว่างการทำงานนะเพราะว่า เราต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ เราต้อง รักษาคุณภาพของเราไว้ในขณะที่ช่างฝีมือก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆ บางทีเราก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้กับการทำงาน การที่ผมได้ไปเห็นไอดอลของผมว่าเขาทำงานกันยังไง หรือว่าเขาสามารถผลักเอา ขีดความสามารถของช่างฝีมือไปได้ถึงขั้นไหน หรือว่าผลักดันตัวเองให้สามารถสร้างดีไซน์ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเวกเนอร์เนี่ยทำเก้าอี้มาประมาณ 500 500 600 ตัวตลอดชีวิตเขานะซึ่งมันเยอะมากๆนะ เป็นดีไซเนอร์ที่ productive สุดๆ ไปเลย ผมก็เหมือนได้รับพลังผมยืนอยู่ในนั้นประมาณ 6-7 ชั่วโมงอะครับ เดินดู drawing เดินดูงานแต่ละชิ้นก็รู้สึกว่าได้รับพลังที่ดีมากๆ ทำให้เรามีแรงที่จะทำธุรกิจต่อนะครับ หรือว่ามีพลังในการที่จะสร้างสรรค์งานที่ดีขึ้นออกมานะครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสำคัญนะเวลาที่เราท้อแท้หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราสงสัยในงานที่เราทำเนี่ยการได้กลับไปเจอผลงานที่เราเคยชอบไป เดินดูผลงานที่เราประทับใจสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำงานเนี่ยมันทำให้เรา recheck กับตัวเองว่าเออนี่แหละเราชอบงานนี้ เราอยากทำงานนี้ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่ดีแล้วก็มาในช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะก็คือมาสิ้นปี พอเริ่มปีใหม่ก็หวังว่าพลังเหล่านี้จะทำให้ผมสามารถมีแรงในการทำงานต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ยังมีเวลานะครับ สามารถแวะไปชมกันได้ แล้วก็ ถ้าไม่มีเวลาแล้วเนี่ยก็จริงๆอ่านหนังสือของเวกเนอร์ก็ได้นะจริงๆมีหนังสือหลายเล่มที่สะสมผลงานของเขานะครับ ลอง เข้าไปดูผลงานแล้วก็ศึกษาจากหนังสือเหล่านี้ก็ได้เช่นกันครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการรับชมนะ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ